It seems so hard to forget ได้ลืมยังไงเลย your face และรักของเรา in my bed. Shut up, you wanna leave me ได้ยินแล้วใจไม่ค่อย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Club Hi Friend ของเรานะครับ อีกหนึ่งวันกันที่มังงะ Museum หรือว่าพิพิธภัณฑ์หนังสือการ์ตูนนะครับ BlackJack แล้วก็เอี่ยวเนี่ยต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบการ์ตูนญี่ปุ่นมากๆ เขาพาผู้โชคดีไป ซึ่งวันนี้ครับ หลังจากที่เมื่อวานเราได้ดูแล้วว่าการ์ตูนเรื่องหนึ่งเนี่ยเขาต้องทำอะไรกันบ้าง ต้องวาดกันกี่เที่ยว แล้วก็ความเป็นมาความชอบของคนแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาติดตามกันว่าจะมีอะไรกันบ้างนะครับ แต่ตอนนี้ไปชม เอ็ม วี ของ BlackJack แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับเพลงเรื่องคืนนี้ครับ
คืนนี้มันหนาวตั้งแต่วันที่เธอไปหลับตาทุกครั้ง
คนที่วาด BlackJack นะเป็นคนเดียวกัน อันนี้ประมาณ สี่สิบกว่าปีได้
อ๋อ
ยง อือ เอ่อแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการ์ตูนของผู้หญิงอ่ะ
อืม
คืนนี้มันหนาวตั้งแต่วันที่เธอไปหลับตาทุกครั้งยังตื่นที่หัวใจ เพราะยังคิดถึงภาพเธอ ต้องทนปวดร้าวแค่อยากให้เช้าสักทีได้โปรดขอเพียงเท่านี้ให้ผ่านค่ำคืนที่เกินจะทนไหว
เอาละครับตรงนี้นะฮะก็เป็น Special Event นะฮะที่เขาจัดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเทงไซบากาบงนะฮะกับคนเขียนที่ชื่อว่าอากาซึกะฟูจิโอะนั่นเองนะฮะซึ่งตัวเนี้ยตรงเนี้ยตัวเนี้ยเพราะพูดเทงไซบากาบงอาจจะนึกไม่ออกแต่ตัวนี้ปุ๊บนะจำได้แล้วนะก็เป็นการ์ตูนสมัยก่อน ซึ่งเขาเอามาจัดเป็นนิทรรศการ เพราะว่าเจ้าการ์ตูนตัวนี้เป็นการ์ตูนยุคแรกๆเนาะที่รูปแบบการวาดนี่คือ ก็อย่างเงี้ยวาดไม่ได้มีไม่ได้สวยอะไร แต่ว่าดูแล้วตลก ดูแล้วฮาแล้วคนติดเวลาตัวเจ้าตัวนี้ทำท่าอะไรปุ๊บคนก็จะเอามาทำตามนะฮะก็เลยเอามาจัดเป็นนิทรรศการขึ้นมานั่นเอง
ครับผม
นะฮะ
It seems so hard to forget ได้ลืมยังไงเลย your face และรักของเรา in my bed. Shut up, you wanna leave me ได้ยินแล้วใจไม่ค่อยดีจะให้ทำไง just tell me. Baby, you made me crazy. เพราะฉันมีเพียงหนึ่งสมองให้จำว่าฉันนั้นควรต้องรักใคร แล้วจะเอา In fact, no one should come back since when our love has gone crap. Uh, our love and faith now gone. You're one for the lie, now two for the cry. I'm sick and tired of this shit. Whoa, whoa. แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้า ไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลา อย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำเติมว่าเราต้องเลิกกัน แล้วจะเอาอะไรตอนที่ใจอ่อนล้า ก็ใจของฉันมันยังควบคุมอะไรไม่ไหว ลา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  ลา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  ลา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  ลาลาลา ลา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  ลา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  Out of control.
อ่ะน้องๆเจ๊ มาที่นี่ครับกับมังงะมิวเซียมรู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ก็รู้สึกแบบว่าเออที่นี่แบบดีมากค่ะอากาศดีมากแล้วก็แบบว่าแบบเป็นเป็นสถานที่ที่แบบว่าให้ให้อ่านหนังสือการ์ตูนแบบว่าเออสบายอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าอืมแล้วมีหนังสือการ์ตูนเยอะมากอะไรเงี้ยแบบ
อืม
มีแต่เรื่องที่ชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบอืมน่าน่าน่ามามากเลยค่ะ
เออนะครับอ่ะหนูล่ะ
สวยมาก
ใช่เหรอ
อยากมา ไม่ใช
ฉันสวยเหรอ่เอา
เอาอันนี้อันนี้ไม่
น้องออนคนนี้พูดจางงๆตลอดเวลา
ใช่
ชื่อชื่อ
วันนี้งงทั้งวันเลย
อะยังไงคะยังไงคะ
ออนไลน์ยังไม่ตื่น
ก็มีหนังสือที่ไม่รู้จักเยอะแยะเลยคือ
อืม
ยังเกิดไม่ทันด้วย
อืม
ก็ให้ความรู้เยอะเลยค่ะก็
อ่า
อยากให้มากัน
เยอะ
มีโอกาสก็อยากให้มากันที่นี่นะ
โอเค จบยังจบไปแล้ว
จบแล้วเนาะจบแล้ว
เป็นคนพูดจบแล้วแบบเฮ้ยจบยังวะ <laughs> กะไม่ถูกนะครับอ่ะเราละครับ
สนุกดีครับ ก็เหมือนได้ย้อนวัยไปเป็นเด็กไปดูการ์ตูนที่ลืมๆไปแล้วว่าได้กลับมาเห็นก็เฮ้ยน่ากลับไปอ่าน
อืม
หนูอยากมานอนที่นี่มากค่ะ
โอ้ยนะชัดเจนชัดเจนนะคะแล้วหนูล่ะคะ
ก็เหมือนกันเอาเต็นท์กับถุงนอนมา ไว้ตรงนี้เลย
โอ้
เดินเข้าเดินออก
เอาเต็นท์กับถุงนอนมาตรงนี้นะฮะแต่หนูนอนกลางสนามหญ้าค่ะ
สบาย
ครับ
ได้ feel นอนในเต็นท์เนาะ
เต็นท์นะ
คือเมื่อกี้เห็นน้องสองคนนี้คือรู้สึกว่าเขา enjoy กับที่นี่มากจริงๆ
เออใช่ไหม
เพราะว่าปกติคนเราเดิน
อ่าฮะ
น้องจ้ำ
เออ
แต่ก็ดูไม่ทัน
เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จ้ำจ้ำเห็นน้องจ้ำมาครับผม
เออ นะครับอ่ะสุดท้ายครับน้อง
ก็ถ้ามีอย่างนี้อยู่แถวๆโรงเรียน
อืม
ที่ ประเทศไทยนะครับก็คงไม่ต้องทำการบ้านกัน
อ่ะฮะ
คงโดดเรียนกันทุก
แล้ว
เออใช่ไหม
วันนะครับผม
แต่ผมว่านะถ้ามีอย่างนี้ที่ประเทศไทยสองอาทิตย์หนังสือหายทั้งหมด
หายเกลี้ยง
แน่นอน
คือเมื่อกี้คือนอกจากเรื่องของที่ของเขาเยอะจริงๆแล้วเนี่ยต้องชื่นชมระเบียบวินัยของคนญี่ปุ่นจริงๆเพราะว่าหนังสือมันเยอะมากแล้วทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม
นะครับ ญี่ปุ่นอืม อืม
แสดงว่าทุกคนมามาอ่านแล้วเนี่ยเก็บเข้าที่เดิม
ถูก
อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบว่าน่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างเพราะถ้าเกิดว่าเป็นเป็นหลายๆที่เนี่ยอาจจะแบบว่า
ใช่คือ
สองอาทิตย์หาย
เออแบบว่าเฮ้ยเล่มนี้ชอบจังเลยเอ้ยเออยืมกลับบ้านเอ้ยลืมคืนนะทำไงดี
ยืมกลับบ้าน อะไรประมาณนั้นครับผมแต่ก็แบบว่าเป็นถือว่าเป็นสถานที่ที่แบบเยี่ยมมากๆเพราะว่าเราเห็นตั้งแต่วัยที่แบบเรายังไม่เกิดอะ
ถูก
จนถึงปัจจุบันแล้วซึ่งแบบว่าการ์ตูนมันมีเป็นร้อยเป็นพันไม่รู้กี่แบบกี่เรื่องกี่ต่อกี่เรื่องเยอะจริงๆครับ
เยอะมากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสก็มาที่เกียวโตนะฮะแวะมาได้ที่มังก้ามิวเซียมนะฮะแล้วก็มาสัมผัสด้วยตัวคุณเองแล้วกันครับ
ว่าฉันมีเพียงหนึ่งสมองให้เติมว่าฉันนั้นควรต้องรักใคร แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการให้
I know it's been a while. It's been good times or bad times.
ถ้าพูดถึงต้นตำรับของข้าวกล่องแล้วนะครับเราน่าจะนึกถึงประเทศญี่ปุ่นเป็นประเทศแรกซึ่งที่ญี่ปุ่นเขาเรียกข้าวกล่องของเขาว่าเบนโตะนั่นเองในปัจจุบันเนี่ยสามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไป ส่วนอีกิเบนนะครับมาจากคำว่าอิกิที่แปลว่าสถานีรถไฟและเบนโตะนะครับที่แปลว่าข้าวกล่องซึ่งก็คือข้าวกล่องที่มีขายตามสถานีรถไฟนั่นเองนะครับส่วนใหญ่นั้นจะเป็นอาหารที่ทานง่ายและก็เหมาะกับชีวิตที่เร่งรีบของชาวญี่ปุ่นแต่สิ่งที่น่าประทับใจนอกจากรสชาติอาหารแล้วนะครับยังเป็นหน้าตาของข้าวกล่องที่ทำขายหน้าตาก็น่ารักและก็สวยงามแสดงถึงความพิถีพิถันของชาวญี่ปุ่นจริงๆครับ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับเพราะการ X-Ray in Japan with BlackJack แล้วก็ วี เจ เอี่ยวนะครับสนุกสนานมากๆพรุ่งนี้เราจะพากันไปที่ต้นตำรับของพิซซ่าญี่ปุ่นหรือที่น้องๆคุ้นกับคำว่าโอโคโนมิยากินั่นเองเขาจะไปทำกันเองพิซซ่าญี่ปุ่นจะเป็นยังไงติดตามให้ดีแล้วกันวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
คืนนี้มันหนาวตั้งแต่วันที่เธอไปหลับตาทุกครั้งยังตื่นที่หัวใจ เพราะยังคิดถึงภาพเธอต้องทนปวดร้าวแค่อยากให้เช้าสักทีได้โปรดขอเพียงเท่านี้ให้ผ่านค่ำคืนที่เกินจะทนไหว สิ่งดีๆที่เราเคยร่วมผ่าน ก็ยังคงอยู่บนโลกนี้แต่อยากจะลบความทรงจำทุกอย่างให้หายไป กับเธอที่หายไป Na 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 na.